สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนใช้โปรแกรม Format Factory นะคะขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะคะ เข้า Google ค่ะ search คำว่า Format Factory นะคะ อันนี้ขึ้นมาแล้ว เลือกเลย เลือกอันแรกเลยนะคะ แล้วก็กดปุ่มที่ดาวน์โหลดค่ะ ก็ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ เป็นไฟล์ zip แล้วต้องรอสักครู่นะคะ ค่ะ หลังจากโหลดเสร็จนะคะ ก็ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ ก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้ออกมา แล้วก็แตกไฟล์มันนะคะ โดยการคลิกขวา แล้วก็เลือกอันนี้ค่ะ แตกไฟล์เสร็จแล้วจะเป็นโฟลเดอร์ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการติดตั้งค่ะ นี่กดน้ำนี้เลย แล้วก็อันนี้นะคะเป็นที่อยู่ของมันก็คือที่เราติดตั้งเข้าไปนะคะ ว่าเราติดตั้งไว้ที่ไหน ก็ install ค่ะ รอสักครู่นะคะ ไม่นานค่ะ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ติดตั้งได้ไวมากๆ เป็นตึงๆอันนี้ไม่จำเป็นนะคะ กด cancel ได้เลยค่ะ โอเค เรียบร้อย ค่ะ นี่คือไอคอนของมันนะคะ Format Factory ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปใช้งานได้เลยนะคะ โปรแกรมนี้นะคะ เป็นโปรแกรมแปลงไฟล์ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอ ไฟล์เสียง ไฟล์รูปภาพนะคะ อุปกรณ์ ROM ดี วี ดี ซี ดี ไอ เอส โอ ขั้นสูง เราจะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นนะคะ โดยการแปลงไฟล์วิดีโอ ไฟล์เสียง แล้วก็รูปภาพ เริ่มจากไฟล์วิดีโอนะคะ ตอนนี้เรามีวิดีโอเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ อยู่ เราอยากจะแปลงเป็น เอ วี ไอ แล้วก็คลิกไปที่ เอ วี ไอ ตัวนี้นะคะ จากนั้นกดเพิ่มแฟ้มค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นวิดีโอที่เรามีอยู่ จะเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ นะคะที่เห็น แล้วกด Open ค่ะ จากนั้นเราก็สามารถเลือกการตั้งค่าขาออกหรือ Output ออกมานะคะ ว่าจะให้ไฟล์มีคุณภาพแบบไหน มีให้เลือกค่ะ แล้วก็เอาแบบเดิมนะคะ ง่ายๆ แล้วก็กดตกลงค่ะ จากนั้นก็กดตกลงอีกรอบนึงนะคะ มันก็จะได้ไฟล์อยู่ตรงนี้ พอไฟล์อยู่ตรงนี้แล้วเราก็กดเริ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงสถานะนี่นะคะ มันจะบอกเปอร์เซ็นต์ของการดาวน์โหลดนะคะ มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อย พอหนึ่งร้อยก็จะขึ้นว่าดาวน์โหลดเสร็จสิ้น เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไง รอสักครู่ค่ะ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เก้าสิบสอง แล้ว เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า อืม ลุ้นลุ้น เก้าสิบเก้า นะคะ ดาวน์โหลดเสร็จสิ้น ตรงนี้นะคะ จะขึ้นมาแจ้งเตือนว่าดาวน์โหลดเสร็จ สมบูรณ์แล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เราเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไฟล์ไปอยู่ที่ไหน นี่ ไฟล์ของมันมาอยู่ที่ ไดรฟ์ G นะคะ ค่ะ อยู่ในที่โฟลเดอร์นี้นะคะ เอฟ เอฟ output มาเข้าไปดูกันได้ อยากดูใช่ไหม นี่เลย เข้าตรงนี้นะคะ อยู่ในไดรฟ์ G อยู่ใน เอฟ เอฟ output ไฟล์ที่เราแปลงออกมาเมื่อกี้ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ นามสกุลจะเป็น เอ วี ไอ แบบนี้ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นการสอนการแปลงเสียง ไฟล์เสียง แปลงจาก เอ็ม พี สาม แล้วกัน เป็น เป็นตัวไหนดี เป็นนี่ ดับเบิลยู เอ วี เราจะแปลงเป็นตัวนี้ แล้วก็เพิ่มแฟ้มเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกเพลง อยู่ไหนนะ นี่เพลง ปากว่าง เป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะคะ นี่นามสกุล เอ็ม พี สาม แล้วก็กด Open ตั้งค่าขาออก คุณภาพนะคะ ก็จะมีคุณภาพสูงปานกลางต่ำ แล้วก็เสียงรอบทิศทางอะไรอย่างนี้ เราเอาเป็นคุณภาพสูงเลยแล้วกันนะคะ แล้วกดตกลงค่ะ กดตกลงอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็กดเริ่มเลยค่ะ จบไวมาก จะขึ้นแจ้งตรงนี้นะคะ ว่ามันเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้ว ก็เข้าไปดูได้ อยู่ที่เดิมค่ะ โฟลเดอร์เดิม G F F Output เป็น Format Factory Output นี่ค่ะ ปากว่าง ดูไฟล์ได้นะคะ เป็นไฟล์ ดับเบิลยู เอ วี ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี้เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราต้องการแบบไหน แล้วก็อีกอันนึงก็คือรูปภาพที่เราจะสอนก็คือจากไฟล์ JPEG เปลี่ยนเป็นไฟล์ พี เอ็น จี แล้วกันเนาะ แล้วก็กดเพิ่มไฟล์เหมือนเดิมเลยค่ะ โปรแกรมนี้ใช้ง่ายมากๆ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี ละ เอาเป็นรูปเอาเดสก์ท็อปดีกว่า รูปไหนดีนะ รูปนี้เป็นไฟล์ JPEG นะคะ กด Open ค่ะ แล้วก็แล้วแต่เราจะตั้งไม่ตั้ง ตั้งว่าขนาดไหนนี่เอาให้มันใหญ่ขึ้น หรือว่าเราจะเลือกขนาดเองก็ได้นะคะ โดยการใส่ตรงนี้ เลือกไฟล์ใหญ่สุด โอเค กดตกลง แล้วก็กดตกลงอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็กดปุ่มเริ่มค่ะ มันก็ทำงาน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปแล้ว ไวมากๆ เป็นการแปลงไฟล์ง่ายๆนะคะ จากโปรแกรม Format Factory นะคะ ให้เพื่อนๆลองใช้โปรแกรมนี้ดูนะคะ ใช้ไม่ยากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ